สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะ สวัสดียามเช้าเช้าวันพุธที่ ยี่สิบสอง มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับการวางแผนการเทรดทองคำนะคะสำหรับการทองเช้าวันนี้ day จบด้วยเขียวค่ะ เต็มแท่งมากเลยนะคะ เมื่อวานเราเลือกเทรดหน้า buy ค่ะ กราฟทองนั้นสร้าง high ใหม่ได้เรียบร้อย สามารถยืนเหนือแนวต้านราคา สองเจ็ด นะคะ สองสอง ได้ แล้วตอนนี้ไปสร้าง high ใหม่อยู่ที่ราคา สองเจ็ดสี่ห้า คาดการณ์ว่าวันนี้มีโอกาสได้ราคาขึ้นต่อนะคะ แต่ว่าเช้านี้นะคะยังอยู่ที่ area แนวต้าน ต้องดูว่าราคา สองเจ็ดสี่แปด ยืนเหนือได้หรือไม่ ถ้ายืนเหนือไม่ได้อาจจะกดมา เอ็ม ห้า นะคะ วันนี้อาจจะใช้เทคนิค เอ็ม ห้า หรือ เอ็ม สิบห้า ดังนั้นบริหารทุนดีๆนะคะ ถ้ากราฟขึ้นไม่ได้อาจจะย่อ เอ็ม ห้า หรือ เอ็ม สิบห้า อะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าอาจจะกลับมา test สองสอง นะ อันนี้ต้องดูอีกทีนึงว่ากราฟมีแรงขึ้นไหม ถ้าไม่มีแรงขึ้นจะกลับมาทดสอบรับ แต่ถ้ามีแรงขึ้นก็จะราคาขึ้นต่อเนื่องค่ะ ไปดูที่ time frame เอช สี่ เช้าวันนี้ค่ะ time frame เอช สี่ นั้นยังเขียวๆต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ในส่วนของ time frame เอช หนึ่ง ค่ะทำท่าจะมีการราคาเขียวขึ้นไปค่ะ แล้วก็มีการไต่ เอ็ม ห้า นะคะก็แผมมองว่าวันนี้คือถ้ากราฟมีแรงขึ้นโอเคราคาขึ้นต่อ แต่ถ้าสมมติว่ากราฟย่อตรงนี้จะเป็นแนวรับนะคะ ถ้ามีโอกาสกลับมาตรงนี้จะเป็นแนวรับหรือไม่กลับมานะมีมีสองอย่างคือดันราคาขึ้นไปเลยแล้วก็นะแล้วก็ดันราคาขึ้นไปได้ต่อเนื่อง สอง ก็คือย่อมาที่ area แนวรับนี้นะคะ หนึ่ง สอง เมื่อวานเราเลือกเทรดหน้า buy ตั้งแต่ราคาโซนนี้นะคะ ราคา สองเจ็ดสองสอง แล้วกราฟก็ดันราคาขึ้นได้สวยเลยทีเดียวเช้าวันนี้จบที่เขียวนะคะ แล้วก็ยังเขียวเต็มแท่งนะคะ สวยงามมากนะคะ นี่คือแผนการเทรดกราฟทองในวันพุธที่ ยี่สิบสอง มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทั้งสัปดาห์กำไรตลอดไปนะสัปดาห์นี้วันที่เอ่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะคะ เอ่อเสาร์อาทิตย์นี้นะเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ เสาร์อาทิตย์นี้โค้ชแพมมีขออภัยวันอาทิตย์กับวันจันทร์นะคะโค้ชแพมมีสอนเจอตัวที่จังหวัดขอนแก่นสำหรับเทรดเดอร์ที่ลงทะเบียนแล้วก็เดี๋ยวพบกันแน่นอนกับโค้ชแพมและโค้ชฐนโรจน์นะคะ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะก็คือวันอาทิตย์กับวันจันทร์วันวันอาทิตย์เนี่ยเรียนเทคนิควันจันทร์เรียนตั้งแต่ตอนเช้าและตอนบ่าย และตอนเย็นมีปฏิบัติงานหน้างานด้วยนะคะ คือเรียนด้วยพาทำด้วยนะคะสำหรับคอร์สจุดเข้าทำกำไรรอบละล้านรุ่นที่สองนะซึ่งจะเน้นเรื่องจุดแม่นยำจุดเข้าทำกำไรที่แม่นยำแล้วก็สามารถวางไม้วางหลอดได้ดีนะคะแล้วก็เน้นเน้นความแม่นยำคอร์สนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจเรียนก็สามารถนะคะทักได้ที่ ไอ ดี ไลน์ โค้ชฐนโรจน์แล้วก็สำหรับใครที่ลงทะเบียนแล้วเดี๋ยวพบกันนะคะวันอาทิตย์กับวันจันทร์นี้พบกันแน่นอนนะคะได้เรียนทั้งปฏิบัติจริงแล้วก็หน้างานนะสำหรับใครที่อยากลงทะเบียนสามารถทักได้เลยแล้วก็สำหรับใครที่อยากเรียนออนไลน์เจอตัวนะคะก็ขออภัยเรียนออนไลน์ก็สามารถลงทะเบียนได้เช่นกันนะคะคลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแผนส่งเข้าไปนะคะนี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้วันนี้เลือกแผนหน้า buy ค่ะกราฟทองหนึ่งย่อเต็มที่ เอ็ม ห้า หรือ เอ็ม สิบห้า แล้วดันราคาขึ้นต่อเนื่องบริหารทุนดีๆวางไม้วางหลอดนะคะจะได้ทำกำไรได้ต่อเนื่องนะคะสวัสดีค่ะ